รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับรายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้ตามเวลานะครับ บ่ายโมง 40 นาทีพบกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันพุธ ซึ่งวันนี้เบรกแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของ กรณีที่โรงพยาบาลธนบุรี ได้สั่งนำเข้าเทคโนโลยีก้าวหน้า ซึ่ง ใช้ในเรื่องของการนำมาตรวจ ชิ้นเนื้อนะครับชิ้นเนื้อที่ มั่นใจว่าจะต้องมีเซลล์มะเร็งอยู่ในต่อมลูกหมากเนี่ยครับ ตรวจได้อย่างไม่พลาดเลยถ้ามีเซลล์มะเร็งมันสามารถเห็นได้จากเทคโนโลยีที่เรียกว่า MRI Fusion Prostate Biopsy นี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรื่องราวของ เครื่องมือชุดใหม่ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมา ใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับก็จะนำเสนอต่อไปส่วนในเบรกที่2ก็จะเป็นเรื่องของอาหารบางชนิดครับมี3อย่าง ที่ บริโภคกันเป็นประจำแล้วเนี่ย จะช่วยให้ในเรื่องของ ความทรงจำกับสมาธิดีขึ้นพัฒนาขึ้นมาติดตามจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2ครับ วิธีตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากที่คุ้นชินกันดีแล้วก็คือการเจาะเลือดไปตรวจหาค่า PSA ซึ่งหากปรากฏว่ามีค่าสูงเกิน 4.0 ขึ้นไปสามารถตรวจหามะเร็งต่อมลูกหมากในขั้นต่อไปได้เลยโดยที่ปัจจุบันนี้โรงพยาบาลธนบุรีได้นำเข้าเทคโนโลยีก้าวหน้า 2 อย่างร่วมกันตรวจหาเซลล์มะเร็งที่แฝงอยู่ในต่อมลูกหมากโดยอย่างแรกก็เป็นเทคโนโลยี MRI 3 เทสลาครับซึ่งก็จะช่วยให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีเนื้องอกอยู่ที่ต่อมลูกหมากหรือไม่ตรงบริเวณใดรอบๆต่อมลูกหมากเมื่อ MRI 3 เทสลาของโรงพยาบาลธนบุรีทำหน้าที่ตรวจนำร่องและชี้เป้าเนื้องอกให้เห็นแล้วก็จะใช้อุปกรณ์อีกอย่างที่เรียกว่า MRI Guided Prostate Biopsy ซึ่งมีระบบอัลตราซาวด์ให้ภาพแบบ Real Time 3 มิติมาเสริมการตรวจโดยจะจำลองภาพ3มิติที่ว่านี้นะครับให้คุณหมอผู้ตรวจเห็นรายละเอียดและตำแหน่งก้อนในต่อมลูกหมากอย่างชัดเจนจึงสะดวกต่อการสอดเข็มเข้าไปดูดชิ้นเนื้อได้หลายตำแหน่งจากก้อนเนื้อนี้ได้อย่างแม่นยำไม่มีทางพลาดโดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีก็จะได้ตัวอย่างไปตรวจหาเซลล์มะเร็งโดยไม่ต้องกังวลกับปัญหาการติดเชื้อหลังการตรวจ เมื่อก่อนนี้เราจะใช้วิธีเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อจากต่อมลูกหมากโดยวิธีการที่เรียกว่าสุ่มตรวจซึ่งการหาตัวอย่างก็อาจจะไม่ถูกจุดที่มีเซลล์มะเร็งกระจายอยู่จึงทำให้ตรวจไม่พบส่งผลให้ผู้ป่วยพลาดโอกาสในการรักษามารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็อาจจะอยู่ในระยะที่รักษาได้ยากแล้วอีกทั้งการตัดชิ้นเนื้อด้วยการสุ่มตรวจก็ยังมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อหลังการตรวจปัญหาต่อมาก็คืออาการที่เซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากจะแพร่กระจายออกนอกต่อมลูกหมากไปสู่อวัยวะอื่นยากต่อการรักษายิ่งนัก โรงพยาบาลธนบุรีก็ หาอุปกรณ์การแพทย์ทันสมัยครับมาสยบ การจัดการกับต่อมลูกหมากให้กับท่านชายอาวุโสที่เจอปัญหาถูกคุกคามจากภัยเงียบข้างในอย่างนี้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่โรงพยาบาลธนบุรีนำ MRI Fusion Prostate Biopsy เนี่ยเข้ามาใช้ในการตรวจได้อย่างแม่นยำไม่มีการพลาดในปัจจุบันนี้แล้วครับผู้ป่วยไม่เสียโอกาสในการรักษาอย่างแน่นอนหากตรวจแล้วพบ ก็สู่การรักษาที่ทันสมัยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะครับเบรกที่2ก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าจะเป็นเนื้อหาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนพฤษภาคมพักแป๊บเดียวครับ
โรคภัยสารพัดชนิดมีสิทธิ์สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำจะรู้เท่าทันที่มาและสาเหตุมีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครันทั้งในแง่ป้องกันสกัดกั้นตรวจวินิจฉัยไปสุดทางด้วยผลสำเร็จของการรักษากับเทคโนโลยีก้าวหน้าที่นำมาใช้ เพิ่มคุณค่าน่าอ่านด้วยผลงานจากคอลัมนิสต์ชื่อคุ้นหูอุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่ายสมัครได้ง่ายๆตามรายละเอียดนี้หรือสแกน QR Code เพื่อติดต่อกันได้ทันที
กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2นะครับซึ่งเป็นช่วงที่ นำเสนอเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ นำมาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนพฤษภาคมที่เห็นหน้าปกเป็นคุณหมอพัชระลีมิ่งสวัสดิ์แห่งโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับในเรื่องนี้ฉบับนี้มันก็มีหลายอย่างเลยเพราะฉะนั้นก็จะนำหนึ่งในนั้นนะครับมาเสนอให้ท่านได้ รับทราบกันเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารบางอย่างเนี่ยมีผลต่อการช่วยเสริมความจำ ไอ้เรื่องความจำนี่เป็นเรื่องที่ แปลกนะครับเรื่องที่อยากจำกลับลืมแต่เรื่องที่อยากลืมกลับจำเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็เลยมี กรณีที่เขาไปศึกษามาว่าอาหารแบบไหนอย่างไรที่จะมามีส่วนช่วยในเรื่องของการ เก็บความทรงจำไว้ได้นานขึ้นมาติดตามจากนิสารอุ่นใจใกล้หมอกันนะครับ วิธีการที่จะสามารถคงความจำกับสมาธิให้กลับมาดีขึ้นได้สำหรับทุกวัยก็หนีไม่พ้นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาแนะนำไว้ว่าอาหารที่รับประทานแล้วจะช่วยให้มีความจำและสมาธิดีขึ้นได้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดซึ่งอุ่นใจใกล้หมอก็จะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือปลาปฏิเสธไม่ได้ว่าอาหารจำพวกปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์สูงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถรับประทานปลาได้การรับประทานปลาสามารถช่วยในเรื่องของความจำและสมาธิให้ดีขึ้นโดยเฉพาะปลาสีน้ำเงินที่ประกอบไปด้วยปลาแมคเคอเรลปลาซันมะปลาทูน่าปลาทูปลาซาบะปลาซาดีนปลาเหล่านี้อุดมไปด้วยกรดไขมันได้แก่ DHA ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบในสมองถึง2ใน3ส่วนเลยทีเดียว ถัดมาคือช็อกโกแลตขนมหวานสุดโปรดสำหรับใครหลายๆคนช็อกโกแลตนี่ก็มีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยความจำให้ดีขึ้นมีงานวิจัยร่วมกันระหว่างบริษัทผู้ผลิตช็อกโกแลตเมจิและมหาวิทยาลัยไอชิกาคุอินในประเทศญี่ปุ่นโดยเปิดเผยว่าการรับประทานช็อกโกแลตที่มีปริมาณ cacao สูงเป็นประจำจะช่วยเพิ่ม BDNF หรือ Brain Derived Neurotrophic Factor ซึ่งเป็นโปรตีนจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสมองและยังช่วยกระตุ้นเซลล์ประสาทในสมองให้แตกแขนงกิ่งก้านสาขาก่อให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทอย่างมากมายเป็นสิ่งสำคัญต่อกระบวนการเรียนรู้และความจำอีกทั้งยังทำให้มีสมาธิที่ดีขึ้นด้วยครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสาหร่ายทะเลอาหารญี่ปุ่นประเภทสาหร่ายทะเลที่ประกอบไปด้วยโนริวาคาเมะ ฮิจิคิเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้เป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ที่ช่วยเสริมสร้างสภาพแวดล้อมในลำไส้ให้ดีเพราะสมองและลำไส้มีความเชื่อมโยงกันหากสภาพแวดล้อมในลำไส้ดีก็จะสามารถเสริมความจำให้ดีขึ้นด้วย จำง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยที่ควรทานมากๆเลยก็คือปลาจะเป็นปลาอะไรนั้นรายละเอียดก็มีไว้ให้ในนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนพฤษภาคม อย่างที่2อาหารที่ควรทานคือช็อกโกแลตนะครับ3ก็คือในเรื่องของสาหร่ายทะเลจากญี่ปุ่น ที่เขาบอกว่ามีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องไปจำครับเพราะว่ามีให้ในนี้แล้วเพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอนะครับ หยิบกล้อง จากโทรศัพท์มือถือถ่ายที่หน้าจอได้เลย QR code ที่ปรากฏ ก็จะช่วยให้ ทีมงานของเรานะครับติดต่อให้ข้อมูลรายละเอียดแล้วก็รับสมัครสมาชิกจากท่านที่ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอของเราได้ครับนี่ก็คือสิ่งที่รายการของเราเตรียมมาเสนอเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอได้ที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้วันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ